สวัสดีค่ะ พามาชมดอกซากุระ ตอนนี้เวลา สี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงครึ่ง ซากุระยังสวยอยู่ ยังไม่ร่วงค่ะ ว่าจะไปเดินเซ็นทรัลพาร์ควันนี้ไปไม่ทัน เพราะมัวแต่นั่งตัดต่อวิดีโออยู่ค่ะ อุ้ย ดอกสองดอกนี่ สวยจัง เป็นสีม่วง อมชมพู ช่อนั้นก็สวย รู้สึกจะบานเพิ่มนะคะ สวยจังเลย บานเพิ่มเหมือนกันน่ะ มืดเร็ว มืดเร็วจริงๆค่ะ ขนาดที่ตื่นเช้านะ นี่ไง นี่ดอกนี้ก็กำลังจะบาน เห็นไหมคะ ดอกตรงกลางอ่ะ ที่เป็นเกลียว สวย อุ้ย โดนป้ายทะเบียนรถคันนั้น อู้ ดอกโตขึ้น ดอกตุมๆ รู้สึกดอกตุมๆโตนี่เห็นไหมเนี่ย ตุมๆสีชมพูออกม่วงเนี่ย กำลังจะบาน สงสัยจะอยู่เป็นเดือนแน่เลยค่ะ โอ้ สวย ที่เป็นตุ้มๆโตขึ้น ก็เลยรู้สึกว่า ดอกเขาดกขึ้นค่ะ ดูช่อนั้น ช่อใหญ่ โห วันนี้มองเห็นตุ้มเยอะมาก จะสังเกตเห็นตุ้มกลมๆค่ะ ที่เป็นดอกตุ้มๆอ่ะ เยอะเลยค่ะ เยอะเลย อากาศมีนาเดือนมีนาก็น่าจะอุ่นกว่าช่วงนี้หน่อยนึงค่ะ โห วันนี้เห็น เห็น เห็นตุ้มมากขึ้นน่ะ ตุ้มก็คือดอกตุ้มเนี่ยค่ะ เนี่ย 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 ที่ดอกตุ้มๆ ซากุระหลงฤดู <laughs> หลงฤดูมาบานในเดือนธันวาคม บางครั้งมีอยู่คลิปหนึ่งพูดผิด ว่าบานในเดือนปกติบานเดือนพฤศจิ ไม่ใช่นะคะ เขาจะบานในเดือนมีนาถึงเมษา แล้วปกติซากุระจะบานอยู่แค่อาทิตย์เดียวแล้วร่วง นี่เกินอาทิตย์แล้วอาจจะเป็นเพราะอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นดอกก็เลยยังไม่ร่วง โอ้ สวยจัง ถ่ายวิดีโอกลับหัวแน่เลย สวยเนี่ยค่ะ สวยมาก โอ้ ดอกตุมๆดกมากเลย ถ้าหากบานพร้อมกันนะคะ ต้นนี้จะมองเห็นเป็นสีชมพู ขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ สวยจัง ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ โอ้โห ช่อนั้นดก ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ เห็นยอด Empire State ไหมนั่นนะคะ ยอดตึก Empire State ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วย ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ